อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งการต่อสู้ที่สร้างชื่อ ชีซิว เมื่อท่านรองเจ้าสำนักแห่งสำนักเปยโตที่อยู่ด้านล่างเห็นภาพนี้ ดวงตาแดงก่ำสายตาเหี้ยม แล้วพุ่งไปข้างๆชีซิวที่ตกลงมา พร้อมตรวจสอบอาการบาดเจ็บของชีซิว เย่เหวยถอนหายใจเบาๆ ผ่านการต่อสู้แลกหมัดอย่างดุเดือด เขาจึงรู้สึกเหนื่อยล้า แต่พลังหยวนและพลังเนตรของเขายังคงเหลืออยู่ แม้ว่าร่างกายของเขาจะเต็มไปด้วยบาดแผล ที่โดนดวงอาทิตย์สีดำเผาไหม้ เหมือนกับตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่ในที่สุด เขาก็ยังสามารถปกปิดพลังของตัวเองและเอาชนะมาได้ บนใบหน้าของเย่เหวยเผยรอยยิ้มที่สบายอกสบายใจ สู่เหอเดินมายังข้างกายของเย่เหวยแล้วตบไหล่ของเขา พร้อมพูดอย่างชื่นชมว่า เย่เหวยทำได้ไม่เลว พลังของเย่เหวยเกินกว่าการคาดเดาของสู่เหอมาก ทำให้ในใจของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ เย่เหวยมีชัยเหนือชีซิว นั่นก็หมายความว่าสำนักหนานซิงเข้าใกล้ตำแหน่งสิบอันดับแรกมากขึ้น สู่เหอ ชีซิวคือหลานของท่านเจ้าสำนักแห่งสำนักเปยโต้ของพวกข้า หากชีซิวเป็นอะไรแม้แต่น้อย สำนักหนานซิงของพวกเจ้า จะต้องรับความเดือดดาลที่ไม่สิ้นสุดจากสำนักเปยโต้ของพวกข้า ท่านรองเจ้าสำนักแห่งสำนักเปยโต้ป้อนยาตานเม็ดหนึ่งให้กับชีซิวที่บาดเจ็บรุนแรง เขาตะคอกอย่างขุ่นเคืองไปทางสู่เหอ ราวกับเป็นพญาสิงโตที่เกรี้ยวกราด แต่ไหนแต่ไรมาสำนักหนานซิงและสำนักเปยโต้ไม่ค่อยลงรอยกันนัก รองเจ้าสำนักจูเกอ ในการประลองนั้นจะหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บได้ยาก ชีซิวเองก็มีทักษะที่เกินมนุษย์มานะ จะโทษผู้ใดได้เล่า สู่เหอมองรองเจ้าสำนักจูเกอแห่งสำนักเปยโต้ที่โมโหเดือดดาล มุมปากมีรอยยิ้มเยาะ ผู้เรียนแห่งสำนักเปยโต้ของพวกเจ้ามาระรานถึงหน้าประตูใหญ่แห่งสำนักนานซิง หลังจากที่ย่างก้าวมาในสำนักเทียนเหอชีซิวยังพาคนล่วงหน้ามาหาเรื่องอีก อย่าบอกนะว่าเจ้าไม่รู้เรื่องราวนี้ สำนักหนานซิงของข้ายังไม่ได้ไต่สวนเรื่องนี้ สำนักเปยโต้ของเจ้าก็ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่นเสียแล้ว พวกข้าสำนักหนานซิงไม่เคยเกรงกลัวผู้ใด อีกอย่างในการประลองครั้งนี้ เย่เวยก็ไม่ได้ทำผิดกฎของงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนัก ข้าจะคอยดูว่าสำนักเปยโต้ของพวกเจ้าจะสามารถทำอะไรสำนักหนานซิงของพวกข้าได้ สู้เหอมองท่านรองเจ้าสำนักจูเก๋ออย่างเย็นชา ตาต่อตา ฟันต่อฟัน ฮึเจ้า ข้าจะคอยดู ท่านรองเจ้าสำนักจูเก๋อโมโหโกรธาจนตัวสั่นไปทั้งตัว แล้วสะบัดแขนเสื้ออย่างแรง ให้ผู้เรียนแห่งสำนักเปยโต้พยุงชีซิวออกไป การประลองระหว่างสำนักเป่ยโต้และสำนักหนานซิงสิ้นสุดแล้ว สำนักหนานซิงได้ชัยชนะ ผลลัพธ์นี้ทำให้ทุกคนต้องแปลกใจอย่างคาดไม่ถึง เหล่าผู้เรียนแต่ละสำนักต่างก็พูดคุยนินทาเกี่ยวกับการต่อสู้นี้ สำนักหนานซิงเป็นดั่งม้ามืด ที่ผู้มีพลังแข็งแกร่งคนอื่นเริ่มพึงระวัง ไม่คิดเลยว่าสำนักหนานซิงในปีนี้จะมีบุรุษอัจฉริยะคนหนึ่ง ชีซิวไร่อัสดงดับสับแสงก็ยังต้องพ่ายแพ้ มันช่างเหนือความคาดหมายจริงๆฮึม ชีเทียนจงในปีนี้ มีคู่ต่อสู้เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน ชีซิวพ่ายแพ้การโจมตีเดียวในเงื้อมือของสวนอยู่ เดิมทีทุกคนคิดว่า ชีซิวจะสามารถแย่งชิงตำแหน่งของชีเทียนจง แล้วเขี่ยคนใดคนหนึ่งในชีเทียนจงให้กระเด็นไป แต่ไม่คิดเลยว่า นอกจากชีซิวยังไม่ได้ประลองกับคนอื่นๆของชีเทียนจงในงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักครั้งนี้ กลับต้องมาพ่ายแพ้จนต้องออกจากการประลอง สายตาของทุกคนที่อยู่ณที่นี้ จึงไปรวมกันที่ร่างของเย่เหวย พวกเจ้ารู้หรือไม่ บุรุษผู้นั้นมีนามว่าอะไร บุรุษผู้นั้นมีนามว่าเย่เหวย หืม เย่เหวยหรือ ไม่เคยได้ยินมาก่อน ที่แท้ก็เพิ่งจะสร้างชื่อเสียง ในปีนี้ดูเหมือนจะมีมากหน้าหลายตาที่มีพลังแข็งแกร่ง ตรงทางเดิน ผู้คนที่รวมกันเป็นกลุ่มมากมายมาร่วมชมการประลอง ผู้เรียนจากสำนักชีสิงก็ร่วมกลุ่มกันมาดูไม่น้อย ทูฟูเซิง เย่เหวยผู้นั้นท่าทางจะมีพลังแข็งแกร่ง อาจจะเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งพอๆกันกับเจ้า สตรีนางหนึ่งที่มีรูปลักษณ์งดงาม พูดออกมาด้วยรอยยิ้มอันน่าเสน่หา แล้วหันไปมองบุรุษผิวดำคนหนึ่งที่อยู่ข้างกาย นางสวมชุดยาวสีชมพู รูปร่างมีส่วนโค้งเว้าที่น่าหลงไหล ทำให้ผู้คนที่อยู่รอบๆต่างใจเต้นตึกตัก แต่เมื่อผู้คนจากสำนักชีซิงมองสตรีนางนี้ ต่างก็เผยสีหน้าหวาดกลัวอยู่ลึกๆ บุรุษผิวสีดำผู้นี้ก็คือ ผู้ที่เย่เหวยจ้องมองก่อนหน้านี้ ชื่อของเขาคือ ถูฝูเซิง อ๋อ จะรู้ว่าผู้ใดแข็งแกร่งก็ต้องลองสู้ดู เขาคือเหยื่อของข้า เจ้าห้ามแย่ง ถูฝูเซิงไม่สนใจสตรีนางนั้น เขาหันหน้าไปมองด้านที่เย่เหวยอยู่ ในดวงตาสีน้ำตาลที่ลึกซึ้ง มีประกายสีเขียวแปลกประหลาดผ่านแวบ งานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักครั้งนี้ ผู้ที่ทำให้เขาสนใจมีเพียงน้อยนิดเท่านั้น จนถึงตอนนี้ เย่เหวยก็เป็นหนึ่งในนั้น อืม ก็ได้ สตรีนางนั้นรับปากอย่างไม่แสดงความเห็น เขม็งมุมตา เผยรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ ทางฝั่งของสำนักโจทินเจียน ชีซิวแห่งสำนักเปยโต รายวิชาเทพเซียนขั้นต่ำระดับลึกลับศาสตร์ต้องห้ามก็แล้ว ยังไม่สามารถทำอะไรบุรุษผู้นั้นได้เลย สำนักหนานซิงถือกำเนิดอัจฉริยะที่ยอดเยี่ยมอย่างมาก เจินเฉิน หากต้องต่อกรกับบุรุษผู้นั้น เจ้าคิดว่าจะมีโอกาสชนะมากน้อยเพียงใด ผู้เฒ่าปราชญ์เจี้ยนสืออยู่แห่งสำนักโจทินเจียน มองบุรุษหนุ่มที่อยู่ข้างๆแล้วจึงพูดด้วยรอยยิ้มที่เอ็นดู หากไม่คลายผนึกต้องห้าม ข้าจะต้องแพ้อย่างแน่นอน แต่หากคลายผนึกต้องห้าม เขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า เจี้ยนเฉินผู้มีรูปลักษณ์หล่อเหลา มองตรงไปที่เย่เหวย หลังจากที่ลังเลอยู่ชั่วครู่ จึงได้พูดออกมา เฮ้อเจ้าจะได้ดูถูกเจ้าหนุ่มนั่น บางทีเจ้าหนุ่มนั่นยังไม่เปิดเผยพลังที่แท้จริงออกมา ถึงจะคลายผนึกต้องห้ามแล้ว ก็ได้อย่าดูถูกคู่ต่อสู้นัก เจี้ยนซืออยู่ตบหัวของเจี้ยนเฉิน พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นจากใจจริง ในสายตาของเจี้ยนเฉิน มีแสงแห่งความประหลาดใจวับวาบแล้วแอบคิดในใจ ในการต่อสู้กับชีซิวดุเดือดเลือดพล่านถึงเพียงนี้ เย่เหวยยังเก็บซ่อนพลังไว้อีกหรือ บนใบหน้าของเจี้ยนเฉินเผยรอยยิ้มออกมาทันที หากเย่เหวยเก็บซ่อนพลังไว้จริงๆแล้วก็ ค่อยน่าสนใจขึ้นมาหน่อย ไม่เช่นนั้นมันก็คงจะไร้ความหมาย สำนักซานหยาง ไม่คิดเลยว่าสำนักนานซิงจะปิดบังอัจฉริยะที่แข็งแกร่งถึงเพียงนี้ ก่อนหน้านี้ข้าได้ดูถูกพวกเขาไป มีเจ้าหนุ่มนั่นนำทีม สำนักนานสิงก็มีคุณสมบัติที่จะแย่งชิงอันดับที่สาม ซื้อเทียนหุน หากว่าเจ้าต้องต่อสู้กับเจ้าหนุ่มแห่งสำนักนานสิง จะมีโอกาสชนะหรือไม่ ซื้อเซียวหรานผู้มีผมสั้นสีแดง มองเย่เหวยที่ย่างก้าวลงจากลานประลองหินสีม่วง แล้วจึงหันไปถามบุรุษที่อยู่ข้างกาย เจ็ดในสิบ เจ้าคนไร้ค่าอย่างชีซิวไม่อาจเทียบพลังของข้าได้ สือหุนเทียนจ้องเย่เหวยที่อยู่ไกลออกไป มุมปากเสยยิ้มอย่างโอหัง เป็นหนึ่งในชีเทียนจง สือหุนเทียนจึงเชื่อมั่นในพลังและไพ่ในมือของตัวเองอย่างมาก สมญานามชีเทียนจง ไม่ได้เป็นเพียงชื่อที่ประดับ ถึงแม้ผู้ที่ชีซิวจะท้าสู้ด้วยก็คือสวนอยู่ แล้วพ่ายแพ้ในการโจมตีเดี่ยว แต่คาดการว่าสวนอยู่ไม่ได้ต่อสู้อย่างจริงจัง การที่จะแทนใครสักคนในชีเทียนจง นั่นหมายถึงจะต้องสู้กันอย่างนองเลือด หากบุรุษผู้นั้นต่อสู้กับข้า ข้าจะทำให้เขารู้สึกเองว่า พลังของคนเหล่านี้ยังห่างชั้นกว่าชีเทียนจงอย่างมาก ซือหุนเทียนพูดอย่างสบถ สือเซียวหรานผงกหัวเล็กน้อย พรสวรรค์ของซือหุนเทียนมีมากล้น แม้แต่เขาเองก็ยังไม่รู้ซึ้งถึงพลังที่แท้จริงของซือหุนเทียน ถึงแม้ซือหุนเทียนจะเป็นลำดับสุดท้ายในชีเทียนจง แต่ก็มีพลังสูง ทางฝั่งสำนักเทียนเหอ เป็นดังเจ้าภาพของสำนักเทียนเหอ เหล่าผู้เรียนแห่งสำนักเทียนเหอต่างก็เก็บข้อมูลของผู้เรียนที่มีพลังแข็งแกร่งของแต่ละสำนักยังไม่หยุดหย่อน เย่เหวยก็อยู่ในสายตาของพวกเขายังไม่ต้องสงสัย ด้วยพลังของเย่เหวย ไม่แน่ว่าจะสามารถกลายเป็นสมาชิกของชีเทียนจงได้ แต่ข้าคิดว่ามันคงยาก ชีเทียนจงคนไหนบ้างที่ไม่มีไพ่ในมือที่แข็งแกร่ง เย่เหวยผู้นั้นยังฝึกฝนวิชาเทพเซียนไม่เพียงพอ นั้นมันก็ไม่แปลกเสมอไป อาจจะเป็นไปได้ว่า ในตอนที่เขาสู้กับชีซิว เขาอาจจะยังไม่ได้ร่ายพลังที่แท้จริงทั้งหมดออกมาก็เป็นไปได้ เหล่าผู้เรียนของสำนักเทียนเหอกลุ่มหนึ่งต่างพูดคุยกัน เมื่อเห็นบุรุษสามคนเดินมาด้านข้างของตัวเอง จึงยืนตัวตรงในทันที คารวะศิษย์พี่ทั้งสาม พวกเขารีบทักทายอย่างนอบน้อม พลังของบุรุษทั้งสามคนนี้ ถูกจัดอยู่ในเจ็ดอันดับต้นๆของสำนักเทียนเหอ มีคนผู้หนึ่งในนั้น ที่ได้ชื่อว่าชีเทียนจง น่าสนใจ หนึ่งในนั้น มีบุรุษที่ผอมสูงมองไปทางเย่เหวย บนใบหน้าเผยรอยยิ้มที่ขี้เล่น เจ้าหนุ่มชีซิวนั่น มีพลังน้อยนิดก็ไม่รู้จักประมาณตน จะช้าจะเร็วก็ต้องหกล้มหัวขมำ เขาคิดจริงๆหรือว่า ตัวเองแพ้ให้กับสวนอยู่ในการโจมตีเดียว สวนอยู่จงใจทดสอบพลังของเขาก็เท่านั้น ถือครองวิชาเทพเซียนขั้นต่ำระดับลึกลับศาสตร์ต้องห้ามแล้วอย่างไร ผู้ที่ได้ชื่อชีเทียนจง จะมีผู้ใดไม่มีไพ่ในมือล่ะ พลังหยวน พลังเนียนไม่เพียงพอ ต่อให้มีวิชาเทพเซียนที่แข็งแกร่งกว่านี้ แล้วจะมีความหมายอะไร ชีซิวยังห่างไกลอีกมาก ในคำพูดของบุรุษที่ผอมสูงเต็มไปด้วยน้ำเสียงที่ดูถูกชีซิว แต่พลังของเจ้าหนุ่มนั่นแห่งสำนักหนานซิงก็ไม่เลวทีเดียว หากต้องต่อสู้กับสำนักเทียนเหอของพวกข้า คาดว่าข้า สวนอยู่ เฟิงอี้ ต้องลงมือเองสามคนถึงจะสามารถเอาชนะเขาได้ บุรุษผอมสูงผู้นี้เป็นผู้แข็งแกร่งลำดับที่สองของชีเทียนจง บนร่างกายของเขาเผยท่าทางเย่อหยิ่งอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่ออีกสองคนได้ยินคำพูดของบุรุษผอมสูงผู้นี้ ต่างเผยสีหน้าที่ตกใจ ไม่คิดเลยว่า ศิษย์พี่เย่จะประเมินเย่เหวยได้สูงถึงเพียงนี้ ผ่านการต่อสู้นี้ สำนักหนานซิงได้เข้าไปอยู่ในสายตาของสำนักอื่น เย่เหวยก็ได้กลายเป็นหนึ่งในบุรุษที่แจ้งเกิด ในเวทีของงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนัก เหล่าคนใหญ่คนโตที่อยู่บนอัฒจันทร์ สายตาของพวกเขาจับจ้องไปที่ร่างของเย่เหวยที่อยู่ด้านล่าง สิ่งที่ทำให้พวกเขาสนใจไม่ใช่พลังของเย่เหวย เพราะเย่เหวยแค่เอาชนะชีซิวได้ก็เท่านั้น แต่สิ่งที่พวกเขาเห็นความสำคัญกว่าคือ ความสามารถในการรู้แจ้งที่น่าประหลาดใจของเย่เหวย เขาสามารถเรียนรู้เคล็ดลับแปรผันดวงดาราในระหว่างการต่อสู้ ทั้งยังนำทักษะเคล็ดลับผันเปลี่ยนดวงดารามาใช้ร่วมกับวิทยายุทธของตัวเอง ความสามารถในการรู้แจ้งนี้ ความสำเร็จในอนาคตจะต้องไม่ธรรมดา ท่านเจ้าเมืองเฉินหยวน และทุกท่านแห่งกองทัพชิงเซิน ตระกูลโม่ของข้าต้องการบุรุษผู้นี้ อยากให้ทุกท่านเห็นแก่หน้าของข้า ผู้นำตระกูลโม่ที่เคยให้ความสำคัญกับชีซิว ได้เปลี่ยนความต้องการของตัวเอง เมื่อเทียบกันแล้ว คุณค่าในการอุ้มชูเย่เหวยมีมากกว่าชีซิว ผู้นำตระกูลโม่ เจ้าสนใจในตัวของชีซิว พวกข้าคงไม่ขัดข้อง แต่สำหรับบุรุษผู้นั้น เกรงว่ามีหลายคนที่ไม่รับปาก ผู้นำตระกูลทั้งหลายของเมืองหนิงที่อยู่ข้างๆ พูดด้วยรอยยิ้ม พรสวรรค์ของเจ้าหนุ่มนั่นไม่เลวเลยทีเดียว พวกข้าก็จะจับตาดู ระดับสูงคนหนึ่งของกองทัพชิงเสินได้พูดออกมา ระดับสูงของกองทัพชิงเสินไม่ค่อยออกตัวง่ายๆ ทุกๆปี มีอัจฉริยะมากมายที่น่าสนใจ ทั้งในระดับเขตการปกครอง หรือมลรัฐ แต่กลับไม่อยู่ในสายตาของพวกเขา เมื่อได้ยินระดับสูงของกองทัพชิงเสินเอ่ยปาก เหล่าผู้นำของตระกูลใหญ่ต่างยิ้มแห้งๆ แล้วมองหน้ากัน เมื่อระดับสูงของกองทัพชิงเสินเอ่ยปากว่าสนใจในตัวของเย่เหวย พวกเขาก็หมดหวัง เมื่อได้ยินคำพูดของระดับสูงของกองทัพชิงเสิน ท่านเจ้าเมืองเฉินหยวนก็เผยรอยยิ้มที่ฝืนยิ้มออกมา เขาสนใจในตัวของเย่เหวยอย่างมาก เพราะเย่เหวยมีคุณค่าให้อุ้มชู แต่ถึงจะเป็นตัวเขาเอง ก็ไม่อาจไปแย่งชิงกับกองทัพชิงเสินได้ เพราะกองทัพชิงเสินเป็นหนึ่งในขุมอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจักรวรรดิต้าโจว เมื่อการประลองของทั้ง สามสิบหก สำนักสิ้นสุด การประลองรอบแรกของงานสานสัมพันธ์ระหว่างสำนักก็ได้สิ้นสุดลง สำนักหนานซิงได้เข้าสู่รอบถัดไป พรุ่งนี้จึงจะมีการเริ่มประลองรอบที่สอง